ทุกคนดูนี่นะ อื้อหือ ทำไงให้ออก เอ๊ะเดี๋ยวนะ ก่อนอื่นอ่ะ โอ้โห การันตีเลยมั้งเนี่ย ก่อนอื่นนะ มันมีตัวหนึ่งที่หลุดเลทมาตอนนั้นคือโบเนีย โบเนียอยู่ไหน ว่าเดนคือโบเนียเนี่ย มัน อี หนึ่งค่ะ คุณพี่
灯されたのはベロブルグの未来でもある。
เขาหลุดเลทจากตู้ Phainon นี่แหละ budget เราตอนนี้ เราจะให้แค่ สามสิบโลก็พอ เพราะว่าเกลือมาประมาณ แต่นะ ขอดูก่อน
ห้า ห้าสิบ ห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบ
สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามสิบสี่ ไอ้ทีเนี้ย เราอยากได้ Phainon เผื่อทีมมันจะดีขึ้นนะคะ ขอ เออ ไป โอ้ย จึก จึกถึงซวง อ่านกันแรกหมดแล้ว เดี๋ยวนะ ไหนมี มีตั๋วที่พึ่งได้ไหม โอ้โห โอเค มา เดี๋ยวนะ ห้าสิบ เท่าไหร่ไม่รู้ โอ้ โอ้โห คุณน้อง นี่ โอ้โห สุ่มมา เดี๋ยวนะ สี่พันสี่ลบพันหก ก็เหลืออยู่พันแปดแล้วอะ ออกมาหน่อยเถอะ โอ้โห
Oh shit. Here we go again.
อืม อืม โอ้โห เห็นความเกลือ เห็นถึงความเกลือ ปะ เลิกค่ะ เลิก <laughs> เลิก
Stop it. Get some help.
เราจบกัน แล้วทุกคนดูไอดีนี้นะ เรา เราจะให้ดูเลย คือไอดีเราอะ บอกเลยว่าคุ้มมาก Phainon อะ มันดูเพื่อนได้ไหม เนี่ย คือ อันนี้คือไอดีรองนะทุกคน ซึ่ง อืม ใช่ค่ะ มัน มันดวงดีค่ะ มันดวงดีมากๆ จน อะไรนะ ดวงดีเกินไป แต่เดี๋ยวนะ ถ้าพันสามแปดสองแลกตั๋วได้อีกประมาณอันหนึ่ง ก็หาเพชรอีกหน่อยหนึ่งก็น่าจะได้อยู่นะ ไปไปแป๊บนึงนะ <coughs> ก็กี่โลแล้วไม่รู้อะ แต่หมดไปเยอะแล้วนะ นะ เมื่อกี้ไป เมื่อกี้ไปกี่โลแล้วนะ อืม มันยังไม่มาหรอก มา ขอละ โอ้ยมาแล้ว อันนี้การันตีวะเนี่ย โอ้โห อันแรกเลย ได้แล้วทุกคน Phainon ไอดีหลักนะคะ ตอนแรกอยากเก็บให้เซเบอร์ แต่จะต้องไม่หาเวลาเก็บเซเบอร์แล้วแหละ โอเค ก็ อย่างน้อย หาเพชรมานิดนึงแล้วมาเปิดนางได้พอดี เพชรเหลือแค่นี้เองทุกคนจากหกพันเหลือแค่นี้ อืม ส่วนซับก็คือน่า เปิดไม่ได้แล้วไม่มีเพชร เออ โอเค หาว่างวันจะหาเวลาไปนั่งเล่นเพชรไอ้นั้นเอา เออขำดี ในที่สุดก็ได้ Phainon แล้วค่ะ <laughs> ประดับไอดีสักที หมายถึงว่าหมดไปกับนางเป็นร้อยกว่าโลนะ หมดไปร้อยกว่าโล โอ้โห เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน ในที่สุดก็สำเร็จ ให้นางมาสักที
もしもの時は。
แต่แค่ แต่แค่นางเล่นตัวหน่อยๆในไอดีนี้นะ หวังว่าเซเบอร์คงจะไม่เล่นแบบนี้นะ ผู้ชายหนุ่มหล่อประมาณนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนไปละโชคดี โชคดีกับความเกลืออาถรรพ์จริงๆ